สวัสดีครับนะนะทุกคนวันนี้เราก็จะมา เล่นกับพรานสามารถเหมือนเดิมครับพรานสามารถเขาก็มายกยอวันนี้ ยกยอไม่รู้จะมีปลาหรือเปล่า มีตัวหรือเปล่าโอ้ยมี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 น่าจะมี มีหรือเปล่า ไม่รู้จะมีตัวหรือเปล่านะคนเนาะ เอา ลุ้นกัน ใหญ่ย่อไปใส่อีก
มันตัวไปไหนบ่มีหาหม่องปลาน่ะ
ฮะ อืม
บ่มีหม่องนึงมันต้องมีหม่องนึงจ้าปลา
อืม เอา ทางนี้แล้วนะคนนี่ ย้ายมาทางนี้แล้วย้ายมาทางนี้แล้ว
มีหม่องนึงมันต้องมีหม่องนึงจ้ะ
โอ้ยนะ
มันอยู่หม่องเก่ามันก็
อืม
บ่ได้ลุ้น เงียบอีหลีก็ทั่วปลาแล้ว
เอานี่ ย้ายมาทางนี้แล้วนะคนนี่ นี่ไม่รู้จะมีตัวหรือเปล่าปลา น้ำก็ไหลอยู่นะนะคนน้ำไหลแต่ปลาปลาขึ้นดีดีปลาดูด ปลาจ็อกเกอร์นู่นครัวปลาอยู่นู่นนะคนนี่ ทั้งยกทั้งทำเลย ยังไง แน่นอนครับนี่ ทั้งยกทั้งทำครับนะคนนี่ มาดูดิ มืออาชีพเขาทำปลานี่เห็นไหมนะคนนี่ นี่มืออาชีพเขาทำปลาอีกหนึ่งเจ้าจ้าเจ้าจ้าเลย ทั้งยกทั้งทำแน่นอนล่ะ ยอดสุดยอดครับนะคน ทำใส่ถุงไว้แล้วนี่ อืม
พอได้กินแต่ปลาเกลือพี่น้องเอ้ย
อืม
ตัวใหญ่พอได้กินแล้วเขาแท้เขาไปซุ่มเอา
อืม อืม อืม
เอ้ย
อืม
สาเหตุเอา ลูกเมียห้องเก็บๆอยู่
อืม ทำปลาจุดจ้าจุดจ้าเลยนะคนนี้ อืม อืม จวดเดียวเลยฝีมือฝีมือนะคนนี้
ฝีขึ้นอยู่ที่มือบ่
อืม จัดจัดจัดพี่น้อง ยอดครับสุดยอดเอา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 ไปไป ครับขนาดครับขนาดพี่น้อง มืออาชีพมืออาชีพ เดี๋ยวจวด จวดอืมเรียบร้อยใส่ถุงนี่
มัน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 เอาไปกับพวกมัน
เอา ไปลุ้นกันดิ จะมีตัวหรือเปล่านะคน เดี๋ยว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  เอา นะคนลุ้นลุ้นปลากระพงอยู่ไหนล่ะอุ้ยโอ้ยโอ้ โอ้
ออกไปแล้วเฮ้ย
ย
ออกไปแล้ว
สาม สามตัวพี่น้องนี่
ออกไปแล้วกระพง
โอ้ย
ออกไปแล้วกระพง
ดิ้นหมึกยางคักเลยพี่น้องเมื่อกี้นี่
อืม
ปลาหายไปไหนล่ะ
ออกแล้ว มันเข่ามันบ่เต็ม
โอ้ยหัวเสียบข้าอยู่พี่น้อง
เข่ามันบ่เต็มว่ะ
เอาขึ้นมาปลดขึ้นมาปลด เสียดายเสียดายพี่น้อง ปลาดินบักแห้งหนึ่งปลาอย่างโอ้ยตาย ยอดสุดยอด
ตายเลย
โซ่สองแต้มนะ หวานเจี๊ยบกันนะ หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบพี่น้อง โอ้ยอีกตัวหนึ่งหัวเสียบขี่คานโพดเอาลงไปไหมก่อนพี่น้อง คักขนาดโอ้ยสุดยอด
กินเตยหน้าไปกัน กระดูกว่าแข็ง
โอ้ย ได้ปลามากก็ไปเฮ็ดอยู่พุ่นพี่น้องพุ่น พุ่น ขวดจวดจวด บรรยากาศก็ดีพี่น้องเด้อ วันนี้เขา มาตัดผักตบนี่ ตัดผักตบเต็มเลยนะคนนี่ ตัดผักตบ นี่ เลาะริมๆนี่ครับตัดผักตบ เอาเอาเอารุ่นรุ่นรุ่นรวมกันพี่น้องนี่ ตึมตึม ตึมตึมบ่ตัวนี้ โอ้ยตัวเก่าหั่นล่ะหัวเสียบว่าขึ้นมาปลดออกตัวเก่าพี่น้องเอ้ยนี่มันเตือกอยู่นั่น นี่หัวเสียบค่ายนี่ กัน เนื้อเนี่ยนอนฝีมือฝีมือพี่น้อง แก้วแก้ว ยอด
ตัวเล็กๆเพิ่งได้ตัวที่สาม
หวานเจี๊ยบได้แล้วก็สิไปคั่วพี่น้องคั่วไปละย่างไปแล้วไปคั่วแล้ว ยอดเดี๋ยวค่อยรุ่นใหม่พี่น้อง
ย้ายมาจากกันติด
เดี๋ยวค่อยรุ่นใหม่
ได้ไหม ตั้งแต่สามกิโล
ฟังทางผีก็ เขาตัดผักตบหุ่นพี่น้อง โอ้ยหุ่นเขาตัดผักตบหุ่น โอ้ข้องเงาแล้วพี่น้องหลาย หากินไป มือมือนี่พี่น้องหากินไปมือมือนี่ละพี่น้อง เดี๋ยว มาแล้วมาแล้วมาลุ้นมาลุ้นมาลุ้นกันพี่น้อง เอา ลุ้น ตึมตึม โอ้ อยู่ใส่ตะ โอ้ย
ไปเลยไปอาลาด
ตายอัดลาดเลยพี่น้อง
อาลาด
อัดลาดเลยอัดลาดเลย ไปแล้ว ไปขั้วปลาอีกแล้ว โอ้ อัดลาดเลยพี่น้องอัดลาดเลย อ่า ฝั่งทางนี้ก็ นี่นะคนเขาตัดผักตบ นี่ เรื่องมันสับนกเต็มเลยนะคน ดูดิ นกเต็มเลยนนน่ะนนบินไปแล้วบินไปแล้วโอ้โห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 เยอะจริงๆนน ยืนเต็มเลยนะคน นู่นไปแล้วไปโน่น มาหากินอะไรที่เขาตัดผักตบนี่หากินตั๊กแตนหากินปลาน้อยอันนี้ เยอะจริงๆนนนก วิ่งกันเต็มเลยนน ยืน ยืนเต็มอยู่นั่นนะ อืม เอา ไปลั่นยงลั่นยาวยังยากยังดูที่อยู่นี่
เอา
เนาะ
ว่าปลาแบบนี้ง่ายเลยแหละคันปลาบ่เขา อยู่ ไปมันหายของใจมีก็มีบ่มีก็กลับเด้อ
จวดจัดจวดจัดเฮ็ดปลาขนาดพี่น้องเอ้ยโหด มืออาชีพขนาดนั้น
กำลังหัดเฮ็ดเมื่อวานคือกันล่ะพี่น้องเอ้ย
อืมอืม
อาศัยเบิ่งใน YouTube เอา มีก็บ่คมดอกพี่น้องเอ้ย
จวดจัดจวดจัด เดี๋ยวไปไปไปรุ่นรุ่นพี่น้อง
เจ๊ะ
รุ่นน้ำกันรุ่นน้ำกันครับ นี่โตวะ ก็ชีวิตที่ดีคือเก่า สิได้บาทเดียวนั่นบ่พี่น้อง บาทเดียวอีหลี เงือดไหล เอาใหญ่อีกแล้วเอาเอาอีกแล้ว
เด้อบ่ใหญ่มัน
ใหญ่อีกแล้วใหญ่อีกแล้ว
บ่ใหญ่มันก็บ่ได้ลุ้นได้ไปยืนแต่หม่องเก่ามันก็เบื่อมันก็เซ็งเลยคน
ใหญ่อีกแล้วใหญ่อีกแล้ว ใหญ่อีกแล้ว
ยืนแต่หม่องเก่ามันก็เบื่อมันก็เซ็ง
ใหญ่อีกแล้วใหญ่อีกแล้วพี่น้องใหญ่อีกแล้ว
ให้หาปลาจ้ะ มันได้ได้เฮาก็ไปบ่ได้ก็บ่มัน ยืนแมงขาแข็งเลย
ก็ไป
กินแต่ปลาเก่าเนี่ยตัวน้อยๆ โลห้าสิบเด้อพี่น้องใส่เกลือแล้วโลห้าสิบ ได้ไปทอดเองได้เลย รสชาติหวานกรอบ
อืม
เบอร์ หาเงินต่อภาษีแล้วกัน
เฮ็ดปลาจวดจาดจวดจาดพี่น้องคักขนาด แน่นอนแน่นอนพี่น้อง เอา ปลาเขาแล้วลูก โอ้ย
มันจะไปตามสเต็ปของเฮาจ้ะ
เจ็บอี
เอาคั่วปลาแล้วก็ยกมันก็
ก นั่นดินั่นดิแล่นแล้วแล่นแล้ว โอ
เอ้
้
ย
ยซ็อกเกอร์เห็นแลนจวดจาด
หวาน
เห็นแลนจวดจาดนึกว่าปลาอีกซ็อกเกอร์พี่น้อง
กูขึ้นมา เดี๋ยวเดี๋ยวกูขึ้นมาเดี๋ยว เจือดจาดเจือดจาดตะเพียนน้อย
นั่นดิ โอ้ปลาตะเพียน เอาตกน้ำไปแล้ว
ล้นไปสับ
ตกน้ำไปแล้ว
โอ้
โอ้ย
ขโมยขโมยมันคุยกู
ติดก็ตกน้ำแล้วพี่น้อง ติดก็ตกน้ำปลาก็ดี
ปล่อยมันไปขยายพันธุ์ ปล่อยมันไปขยายพันธุ์
คักคักคัก เอา เฮ็ดทั้งคั่วทั้งยกพี่น้องหวานเจี๊ยบ
ใช้เวลาเป็นประโยชน์ด้วย
แน่นอน
มายืนอยู่ซื่อถามเบื่อจ้ะ เอาบ่มีคนเฮ็ดคือเขา ปัญหา
คักคัก
คือเสียเขาเนาะเสียเขามี น้องรอ รอเฮ็ด หาอย่างเดียว ขูด ท้องพร้อมเด้บ่แม่นว่าคั่วอย่างเดียวเด้ ล้างอีกสองน้ำก็ เอาเกลือ เอ้ยหวานเจี๊ยบ ชะมวยชะมวยมันคุยกู
อ๋อ ใส่คาถาอิหยังก็บ่รู้พี่น้อง คาถาปลาที่เขาวะ เพิ่นจัด
เงียบปิด
คาถาบ่ได้เรื่องบ่ได้ราวคาถาอิหยังก็บ่รู้
ซึ่งตัวเองเป็นตานาย
หืม เอาเฮ็ดปลาเก่าซะก่อน ปลาใหม่บ่เข้าก็เฮ็ดปลาเก่าให้ซะก่อนนี่ คักพี่น้อง จัดไป จัดจัด ไป จวดจาดจวดจาดจวดจาดพี่น้อง
ใครรู้ว่าปลา
จวด
คุณนายก็กินแต่ปลาตัวใหญ่แท้คุณนายวะ
จวด
เจ้าของนะ
เอา
จะได้ตัวน้อย
เรียบร้อย
ปลาตื่น
โอ้ยปลาบ่มีพี่น้อง
ปลาตื่นนี่ปัดปัดปัด
ปลาหายไปเบิดแล้วพี่น้องโอ
มีไปหลาดแน้วแล้วปลา
ยสิไปส่งใดนี่
ปลามีไปหลาดแนว
ตาย
เดี๋ยวคั่วปลาแล้วก็
เอ้ย
คั่วปลาแล้วก็
โอ้ยกวัดใดก็บ่เข้าจักเที่ยปลาก็ดีพุ่น ว่าแต่ปลาเอาเฮ็ดปลาเข้าไปก่อน ปลาใหม่พันธุ์มาอยู่
คั่ว บ่คั่วมันก็เสียเวลาถิ่มเด้ เวลาเป็นเงินเป็นทองเลย เดี๋ยวสักพักก็จะไป ใส่ทิศแล้วจะ กำลังเข้าห้องปีละพันสามร้อยล้านบาท ปากกาเล่มเดียว ของห้องนี่สี่เสตา
พี่น้องเขาว่าพี่น้อง
ชึบ ชึบ โอ้ปลากระพงตัวไหนหายไปเลย
เรียบร้อย เรียบร้อยพี่น้อง โรงเรียนจีน
เอ้ยผู้ใดมาเปิดเครื่องเสียงหา หาไอ้ เสียงอยู่อะ
อ๋อ สรุปผลงานกันหน่อย
เอา
ให้สรุปผลงานหน่อย
เปิดเลยเปิดเลย เดี๋ยวต้อง บ่พออย่าเปิดมันพอกระเทิด
พูดพูดพี่น้องยอกของเก่งอยู่พี่น้องคนน่ะ มืออาชีพพูด โอ้ยคักขนาดเนาะ แน่นอนพูด เอาแพ้ จ้าจืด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 เออ เป็นจังไรล่ะพี่น้องเอ้ย
ไข่ทุกตัวพี่น้องเลย
เขียวเขียว คักคักคัก สุดยอด อนาคตนี่ผลงาน ไหนมาตั้งแต่พุ่นล่ะพี่น้อง
เออ
โอ้ นี่หลายอยู่พี่น้องหมานอยู่หมานอยู่หมานอยู่พี่น้องนี่
ก็ได้ปน
เอ้ยพุ่น นี่ก็หลายกว่าแล้วก็หลายพี่น้องนี่ นี่ กว่าแล้วก็หลายอยู่พี่
ก็ได้ปน
นี่ กว่าแล้วเด้อพี่น้องนี่
สามโล
แน่นอนสุดยอดครับ
ประมาณสามโลนี่แหละ
เอา ฝากผลงานฝากผลงาน
จังได้ก็ฝาก แอ๋กะด้อกะเดี้ยในเด้อครับ ถึงประมาณก็ให้กำลังใจกันนะ ฮักกันทุกคนขอบคุณครับ
เดี๋ยวพี่น้องเอาไปคั่วปลาต่อบัดนี้ คั่วปลาต่อ นะครับนะคนคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แหละก็ ปลาก็ตกใจที่เขามาตัดผักตบเนาะ ปลาก็ไม่เข้าเท่าไหร่หรอก ก็ให้ชมบรรยากาศชมบรรยากาศการหาอยู่นน คั่วปลาทั้งหลังเขาเลยน้องนี่ บรรยากาศหาอยู่หากินแบบบ้านๆบ้านๆนี่แหละนะคนเนาะยกยอหรือยกสะดุ้งไงฝากคลิปนี้ด้วยครับฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย